Addis Ababa.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่ชายและน้องสาวคู่หนึ่ง ชื่อฮันเซลและเกรเทลอาศัยอยู่ มารดาของพวกเขาได้เสียชีวิตไปตั้งแต่พวกเขายังเป็นทารก พวกเขาอาศัยอยู่กับบิดาในกระท่อมน้อยในป่าใหญ่ บิดาของพวกเขาพยายามหาเลี้ยงชีพด้วยการตัดไม้ และเลี้ยงลูกไปด้วยในเวลาเดียวกัน สองถึงสาม ปีถัดมา เขายังคงดิ้นรนกับการแบ่งเวลาทำงานและเลี้ยงลูกทั้งสอง เขาจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่ภรรยาของช่างตัดไม้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย และนางเกลียดที่พวกเขายากจน และต้องมาอยู่ในกระท่อมซอมซ่อหลังเล็กที่อยู่ในป่าใหญ่ แล้วนางก็รังเกียจลูกเลี้ยงทั้งสองด้วย ในคืนเหมันอันเหน็บหนาว ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวเข้านอน ฮันเซลและเกรเทลได้ยินแม่เลี้ยงพูดกับบิดาของเขา เราจะผ่านหน้าหนาวนี้ไปได้ยังไงกัน เรามีอาหารไม่พอ ถ้าเราไม่เอาเด็กพวกนี้ออกไปแล้วก็เราจะต้องอดตายแง่ๆ บิดาของพวกเขาโต้ตอบด้วยความโมโห ไม่ต้องมาเถียง ฉันตัดสินใจแล้ว พรุ่งนี้เราจะพามันเข้าไปในป่า แล้วทิ้งมันไว้ที่นั่น เมื่อได้ยินเรื่องทั้งหมด เกรเทลเริ่มร้องไห้ฮันเซลผู้เป็นพี่ปลอบโยนเธอ
ไม่ต้องกังวลนะเกรเทล เราจะต้องหาทางกลับบ้านได้สักทางแหละ
ในเวลาต่อมา ฮันเซลแอบหนีออกจากบ้านและเก็บก้อนกรวดใส่กระเป๋าตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนรุ่งเช้าพวกเขาเริ่มเดินเข้าป่า บิดาบอกว่าพวกเขากำลังจะไปเดินป่ากันทั้งครอบครัวในขณะที่ทุกคนกำลังเดิน ฮันเซลหย่อนก้อนกรวดลงพื้นเพื่อทำทางเดินกลับ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น ในช่วงบ่าย บิดาและแม่เลี้ยงจุดไฟ และบอกว่าพวกเขาจะกลับมาในอีกไม่นาน พวกเขาเดินออกไป และหายตัวเข้าไปในป่า แน่นอนว่าพวกเขาไม่กลับมาอีกเลยเมื่อราตรีมาเยือน เสียงอันน่าสะพรึงกลัวของสัตว์ป่าทั้งหลายก็กึกก้องล้อมรอบพวกเขา พวกเขาตัวสั่นด้วยเสียงอันสยองขวัญของเหล่าหมาป่า ฮันเซลและเกรเทลจึงไม่ไปจากกองไฟจนกระทั่งดวงจันทร์ปรากฏขึ้น จากนั้นพวกเขาจึงเริ่มเดินทางตามก้อนกรวดที่ส่องสว่างในแสงจันทร์และเดินทางกลับบ้าน
เก่งจังเลยฮันเซล นั่นเป็นวิธีที่ฉลาดมาก
เมื่อเด็กๆมาถึงบ้าน บิดาของพวกเขาก็ทั้งดีใจมากและประหลาดใจด้วยแม่เลี้ยงก็ทำเป็นดีใจไปด้วย แต่จริงๆแล้วนางยังคิดเหมือนเดิม นางไม่พอใจอย่างมากที่พวกเด็กๆกลับมา สามวันต่อมา แม่เลี้ยงก็พยายามจะกำจัดพวกเขาออกไปอีก คราวนี้นางล็อกประตูห้องฮันเซลและเกรเทลตอนกลางคืน และไม่อนุญาตให้ฮันเซลเก็บก้อนกรวดอีก แต่ฮันเซลเป็นเด็กที่ฉลาดมาก ขณะที่พวกเขากำลังเดินทางเข้าไปในป่า เขาหย่อนเศษขนมปังที่เขาซ่อนไว้ในกระเป๋าคืนก่อนหน้านี้ และทำทางกลับบ้านอีกครั้ง ตอนประมาณเที่ยงวัน บิดาและแม่เลี้ยงของพวกเขาก็กุข้ออ้างขึ้นมา และจากไป เมื่อรู้ว่าพวกเขาไม่กลับมาแน่แล้ว ฮันเซลและเกรเทลจึงอยากจะเริ่มเดินทางกลับบ้านก่อนมืด แต่ทว่าคราวนี้ พวกเขาหาทางกลับไม่เจอ เพราะว่าเศษขนมปังโดนนกกินไปหมดแล้ว เกรเทลเริ่มร้องไห้ และฮันเซลก็รู้สึกหมดหวังเป็นครั้งแรกเช่นกัน ครั้งนี้เด็กๆหลงทางจริงๆ ไม่มีทั้งอาหาร แถมยังหวาดกลัวสุดขีด พวกเขาเร่ร่อนไปในป่าเป็นเวลาสามวัน ในวันที่สาม พวกเขาเห็นนกสีขาวราวหิมะ นกตัวนี้ร้องเพลงไพเราะให้พวกเขาฟัง พวกเขาลืมความหิวโหยไปชั่วขณะ และเริ่มตามเจ้านกไป นกพาเขามาอยู่ถึงหน้าบ้านที่ดูแปลกๆหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้มีกำแพงที่ทำจากเศษขนมปัง หลังคาที่ทำจากเค้ก และหน้าต่างที่ทำจากลูกอม ทั้งหมดนี้ถูกปกคลุมไปด้วยครีม ฮันเซลและเกรเทลแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง บ้านหลังนี้ดูน่าอร่อยเหลือเกิน เด็กๆลืมเรื่องความเหนื่อยล้าของตัวเอง และเริ่มวิ่งเข้าหาบ้านหลังนี้ ขณะที่พวกเขากำลังจะกัดบ้านหลังนี้ พวกเขาก็ได้ยินเสียงจากข้างใน
อ้าว ใครกันมาแทะบ้านของข้า
พวกเขามองและเห็นหญิงชราผู้น่ารักที่ประตู พวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางฟัง นางก็รู้สึกสงสารเด็กๆมาก จึงให้เด็กๆเข้ามา ข้างในบ้านดูแตกต่างกับข้างนอกมาก มันทั้งมืด น่ากลัว และให้ความรู้สึกไม่ดี แต่เพราะว่าพวกเขาเหนื่อยและหิวมาก เด็กๆจึงไม่ได้ใส่ใจอะไร หญิงชรานำอาหารและของหวานหลากหลายชนิดมาให้พวกเขา และเด็กๆกินอาหารที่พวกเขาไม่เคยมี คืนนั้นพวกเขาได้นอนบนเตียงที่นุ่มที่สุด พอตื่นมาในตอนเช้า หญิงชราก็ไม่อยู่แล้ว พวกเขาจึงเริ่มมองหา พวกเขาเห็นประตูเล็กๆตรงสุดปลายทางเดิน เมื่อพวกเขาเปิดประตู พวกเขาพบกรงมากมายที่เต็มไปด้วยทองและสมบัติข้างใน แน่นอนว่าพวกเขาประหลาดใจมาก ฮันเซลอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆมากกว่านี้ ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงนางอีกครั้ง
นี่จะทำอะไรน่ะ
เมื่อพวกเขาหันหลัง แม่มดยืนอยู่ตรงหน้าของพวกเขา ปรากฏว่าหญิงชราคนนั้นคือแม่มดที่ใช้เค้กและขนมหวานล่อเด็กๆเข้ามาในคุก เด็กๆพยายามวิ่งหนีแต่ประตูถูกล็อกเอาไว้ แม่มดกระชากผมฮันเซลและขังเขาไว้ในคุก แล้วก็ลากเกรเทลเข้าไปในครัว
พี่ของเจ้ามันผอมเกินไป ทำอาหารให้มัน แล้วทำให้มันอ้วนซะ เมื่อมันมีเนื้อมีหนังแล้ว มันจะเป็นอาหารมื้ออร่อยของข้า แต่เจ้าห้ามกินอาหารใดๆทั้งสิ้น อาหารทั้งหมดเป็นของมันเท่านั้น
เมื่อไม่มีทางเลือกใดๆ เกรเทลจึงต้องทำตามคำสั่งของแม่มด โชคดีที่ฮันเซลเป็นเด็กเฉลียวฉลาด เขาตัดสินใจหลอกแม่มดชั่วร้าย ทุกๆคืนขณะที่แม่มดกำลังหลับ เขาจะขุดหลุมที่พื้นในกรงขัง แม่มดจะมาตรวจดูทุกเช้าว่าฮันเซลน้ำหนักขึ้นหรือไม่ แต่ว่าฮันเซลไม่กินอะไรที่น้องสาวทำมาให้เลย เขากลับฝังอาหารทุกอย่างในหลุมที่เขาขุด ระหว่างนั้นแม่มดก็สั่งให้เกรเทลทำอาหารเพิ่ม ทุกอย่างดำเนินต่อไปเช่นนี้เป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งแม่มดทนไม่ไหวแล้ว
จะอ้วนจะผอมข้าไม่สนแล้ว วันนี้ข้าจะทำพายฮันเซล
นางหันไปที่เกรเทล
มุดเข้าไปดูในเตาสิ ว่าแป้งพร้อมหรือยัง
ถึงแม้ว่าเธอจะกลัวมาก เกรเทลก็เป็นเด็กฉลาดเหมือนพี่ เธอรู้ว่าแม่มดจะผลักเธอเข้าไปในเตา
หนูมองไม่เห็นแป้งในเตา
เกรเทลบ่นอิดออด แม่มดจึงผลักเธอออกไปและมุดหัวตัวเองเข้าไปแทน เกรเทลรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีและผลักแม่มดแก่เข้าไปในเตาอบแล้วปิดประตูเตา เกรเทลรู้ว่าแม่มดซ่อนกุญแจไว้ที่ไหน เธอวิ่งหนีออกไปและช่วยฮันเซลออกจากกรง กองเพลิงปกคลุมบ้านทั้งหลัง ฮันเซลและเกรเทลวิ่งหนีออกจากบ้านที่ลุกเป็นไฟ เข้าไปในป่า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน ในเวลาต่อมา พวกเขาเจอแม่น้ำ หงส์ตัวยักษ์พาพวกเขาไปส่งอีกฝั่งทีละคน เด็กๆมองไปรอบๆ และในที่สุดก็รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน พวกเขาวิ่งกลับบ้านเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อเห็นลูกๆ บิดาก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขาอธิบายด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ว่าแม่เลี้ยงของพวกเขากลับบ้านพ่อแม่ของนางทันทีที่นางออกจากป่า และเขารู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองมาก และไม่ว่าเขาจะตามหาเด็กๆเท่าไหร่ก็ไม่พบใครเลย เด็กๆรักบิดามาก พวกเขาจึงยกโทษให้ แต่ยังมีเซอร์ไพรส์อีกอย่างสำหรับบิดา พวกเขาเอื้อมมือไปที่กระเป๋า และหยิบทองและเพชรที่เจอในบ้านแม่มดออกมา บิดาแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง ปัญหาทุกอย่างที่พวกเขาเคยมีได้หายไปหมด และพวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาลในดินแดนอันไกลโพ้น มีเจ้าของโรงสีและลูกชายทั้งสามอาศัยอยู่ เมื่อเจ้าของโรงสีเสียชีวิตลง เขาทิ้งโรงสีไว้ให้กับลูกชายคนโตทั้งสองคน และทิ้งแมวตัวหนึ่งไว้ให้กับลูกชายคนสุดท้อง ลูกชายคนเล็กรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ต่างจากพวกพี่ๆของเขา เขาแทบจะไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยพินัยกรรมที่พ่อทิ้งไว้ให้ เขามองไปที่แมวและพูดกับตัวเองว่า แมวตัวเดียวนี่จะทำอะไรได้ จะกินยังไม่ได้เลย แต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แมวตัวนั้นเกิดตอบกลับขึ้นมา
ท่านคิดผิดมหันต์เกี่ยวกับกระผม กระผมสามารถทำประโยชน์ให้กับท่านได้มากกว่าที่ท่านคิด
ชายหนุ่มตะลึงเมื่อเจอแมว เขาถามอย่างตะกุกตะกัก
เจ้านั่นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน หากท่านนำกระสอบเปล่า หมวกหนึ่งใบ และรองเท้าบูทหนึ่งคู่มาให้ กระผมจะทำให้ดู
เมื่อความตกใจเริ่มลดลงแล้ว ชายหนุ่มคิดกับตัวเองว่า ถ้าเจ้าแมวนี่สามารถพูดได้ เขาต้องรู้อะไรสักอย่างแน่ๆ
ได้ ไหนมาดูซิว่าเจ้าทำอะไรได้บ้าง
ชายหนุ่มเตรียมทุกอย่างมาตามที่เจ้าแมวขอ เจ้าแมวสวมหมวก สวมรองเท้าบูท เดินไปที่กระจก และมองตัวเองอย่างวางท่า แล้วก็ใส่ผักกาดแก้วและแครอทจำนวนหนึ่งลงไปในกระสอบ เมื่อเข้าไปถึงป่า เขาเปิดกระสอบและวางไว้ที่พื้น ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อได้กลิ่นเย้ายวนของผัก กระต่ายตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น ด้วยความอยากกินผักกาดและแครอท กระต่ายเข้าไปในกระสอบ เจ้าแมวรีบวิ่งไปที่กระสอบ ปิดปากกระสอบอย่างรวดเร็วและแน่นหนา ขังกระต่ายไว้ข้างใน แทนที่จะนำกระต่ายไปให้เจ้าของ เขานำมันไปที่ปราสาท และบอกทหารยามว่าเขาต้องการพบพระราชา เมื่อเห็นแมวพูดได้ที่ใส่ทั้งหมวกและรองเท้าบูท ทหารยามรีบพาเขาไปเข้าพบพระราชาในทันที
ท่านราชาผู้ยิ่งใหญ่ กระผมขอนำเสนอของขวัญจากเจ้าชายแห่งคาราบัส เจ้านายของกระผม เจ้าชายแห่งคาราบัส ได้จับกระต่ายตัวนี้มามอบให้พระองค์
พระราชาประทับใจกับของขวัญชิ้นนี้มาก Puss in Boots ได้นำเอาของขวัญไปมอบให้พระราชาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน และหลังจากนั้นไม่ทันไร ผู้คนก็พากันพูดถึงความมีน้ำใจและความร่ำรวยของเจ้าชาย ในแต่ละวัน ความใคร่รู้ของพระราชาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และวันหนึ่ง เขาตัดสินใจถาม Puss in Boots
เจ้าชายของเจ้ายังหนุ่มไหม โอ้ ยังหนุ่ม และงามมากอีกด้วยพะยะค่ะ เขาร่ำรวยหรือไม่ รวยมากพะยะค่ะ พระองค์คงจะรู้สึกเป็นเกียรติ หากได้ต้อนรับฝ่าบาทในปราสาทของพระองค์เอง
ในที่สุด พระราชาและราชินีก็รู้สึกดีใจมากที่จะได้ไปพบเจ้าชายรูปงามเสียที หากสิ่งที่ Puss in Boots พูดเป็นความจริง หม่อมฉันว่าเราอาจจะเจอสามีที่เหมาะกับธิดาของเรา และเจ้าชายที่เหมาะสมกับอาณาจักรของเราแล้วล่ะค่ะ ราชินีพูด สองสามวันต่อมา Puss in Boots ได้รู้ว่าพระราชา ราชินี และพระธิดาออกมาในเมือง
นี่ละคือวันที่ข้ารอคอยมาตลอด
เขาวิ่งดิ่งกลับไปหาเจ้าของ
ท่าน เราต้องไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเดี๋ยวนี้ ตามกระผมมาเร็ว
ชายหนุ่มไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ทำตามที่บอก
แต่เรามาที่นี่ทำไมกัน มาว่ายน้ำขอรับ มาว่ายน้ำ แต่ข้าว่ายน้ำไม่เป็นนะ ว่ายไม่เป็นนั่นแหละดีแล้ว ถอดเสื้อผ้า แล้วรีบลงน้ำเร็ว เชื่อกระผมเถอะ ท่านจะไม่ผิดหวัง
ชายหนุ่มทำตามที่บอกและลงไปในแม่น้ำ และ Puss in Boots ซ่อนเสื้อผ้าเจ้านายไว้ข้างหลังพุ่มไม้ เมื่อรถม้าของพระราชาแล่นผ่านแม่น้ำ Puss in Boots รีบวิ่งไปเตือนพวกเขา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้านายกระผม เจ้าชายแห่งคาราบัสกำลังจมน้ำ
พระราชารีบสั่งให้คนของเขาไปที่แม่น้ำทันที ขณะที่คนของพระราชาช่วยเหลือชายหนุ่ม Puss in Boots อธิบายให้พระราชาฟังว่ามีโจรมาขโมยเสื้อผ้าของเจ้านายไป พระราชารีบเรียกคนของเขามา
จัดหาเสื้อผ้าที่ดีที่สุดมาให้เจ้าชาย
ด้วยเสื้อผ้าใหม่ของเขา ชายหนุ่มดูราวกับเจ้าชายตัวจริงเลยทีเดียว ขณะที่เขากำลังเดินไปที่รถม้าของพระราชา เจ้าหญิงและราชินีก็กำลังมองเขา ชายหนุ่มเข้ามาใกล้พระราชาและโค้งคำนับ
หม่อมฉันไม่สามารถขอบคุณพระองค์ท่านได้เพียงพอ เจ้านายกระผม เจ้าชายแห่งคาราบัสจะรู้สึกเป็นเกียรติมาก หากได้ต้อนรับฝ่าบาทที่ปราสาท กระผมจะรีบไปเตรียมการขอรับ
Puss in Boots รีบวิ่งออกไป ชายหนุ่มไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาจึงถูกเรียกว่าเจ้าชายแห่งคาราบาส แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เขานึกขึ้นได้ว่า Puss in Boots จะต้องวางแผนอะไรอยู่แน่ๆ เขาจึงเงียบไว้ เจ้าหญิงตกหลุมรักเจ้าชายรูปงามคนนี้ทันที Puss in Boots วิ่งไปด้วยในขณะที่พูดย้ำกับทุกคนที่เขาผ่าน
พระราชากำลังมาแล้ว ถ้าพระองค์ทรงถามให้ทูลท่านว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นของเจ้าชายคาราบัส มิฉะนั้นพระองค์จะทรงลงโทษพวกเจ้า
เมื่อขบวนรถม้าของพระราชาผ่านพื้นที่นั้น ผู้คนพากันพูดเหมือนกันหมดด้วยความกลัว พระราชาแปลกใจมากที่เจ้าชายเป็นเจ้าของพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกมีความสุข ในขณะเดียวกัน Puss in Boots มาถึงที่ปราสาทของยักษ์ และเขาเคาะประตู ประตูเปิดพร้อมกับเสียงอันดัง เมื่อเขาพบแมวที่ใส่หมวกและรองเท้าบูท ยักษ์ก็ประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อ Puss in Boots เริ่มพูด เขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก
สวัสดีขอรับท่าน เจ้าเป็นใคร และมาทำอะไรในปราสาทข้า อืมเอาละท่านกระผมจะอธิบายแบบนี้แล้วกันนะขอรับกระผมเป็นผู้ติดตามผู้ซื่อสัตย์ของพระราชาและพระองค์ท่านได้เล่าให้กระผมฟังเกี่ยวกับความสามารถทางด้านเวทมนต์อันน่าทึ่งของท่าน
ใช่ ถูกต้อง
ยกตัวอย่างเช่นท่านสามารถเสกตัวเองให้กลายร่างเป็นราชสีห์ได้หรือไม่
ได้สิ นั่นเป็นเรื่องง่ายมากเลย
ด้วยการร่ายมนต์ของเขา ยักษ์กลายร่างเป็นราชสีห์ตัวมหึมา แน่นอนว่าพุสอินบูทส์เกิดกลัวขึ้นมา และกระโดดสูงเท่าที่เขาจะทำได้
เอาละเอาละพอแล้วพอแล้ว
ยักษ์เปลี่ยนร่างกลับ
เจ๋งสุดๆไปเลยขอรับแต่คงเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะกลายร่างเป็นสัตว์ตัวเล็กๆได้สินะขอรับหรือว่าท่านว่ายังไงล่ะขอรับ
เป็นไปไม่ได้งั้นเหรอ ข้าจะกลายร่างเป็นสัตว์อะไรก็ได้ทั้งนั้นตามต้องการ
อ่างั้นท่านช่วยกลายร่างเป็นหนูตัวจิ๋วให้ดูหน่อยได้ไหมขอรับ
เจ้ายักษ์หัวเราะเสียงดังเมื่อเห็นว่าพุสแทบจะไม่สามารถยืนอยู่กับที่ได้ เจ้ายักษ์จึงใช้พลังเวทมนต์ของเขา และกลายร่างเป็นหนู เมื่อเห็นว่ายักษ์ได้กลายร่างเป็นหนู พุสรีบกระโดดทับหนูตัวนั้นและจัดการด้วยการกัดคำโต ในขณะเดียวกัน ขบวนรถม้าของพระราชาก็มาถึงปราสาทยักษ์พอดี และพุสรีบวิ่งเข้าไปหาพระราชาอย่างรวดเร็ว
ฟาบาทปราสาทขององค์ชายแห่งคาราบัสยินดีรับใช้ท่านกรุณาเข้ามาเลยพะยะค่ะ
ทั้งพระราชา ราชินี เจ้าหญิง และแน่นอนว่าชายหนุ่มด้วย มองไปรอบๆปราสาทด้วยความชื่นชม ในขณะที่กำลังเดินเข้าไปในปราสาท ราชินีถามชายหนุ่ม องค์ชายทรงแต่งงานหรือยังคะ
ยังพะยะค่ะฟาบาทแต่หากฟาบาทจะอนุญาตให้หม่อมฉันได้แต่งงานกับพระธิดาของท่านหม่อมฉันขอสัญญาว่าจะทำให้พระนางมีความสุขมากๆ
มีการเตรียมอาหารเลี้ยงฉลองมื้อใหญ่ในปราสาท และเจ้าหญิงกับเจ้าชายก็มั่นกัน พวกเขาแต่งงานกันหลังจากนั้นไม่นาน
เห็นหรือยังขอรับกระผมบอกแล้วว่ากระผมน่ะมีประโยชน์มาก
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พุสอินบูทยังคงเป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของเจ้าชาย และพวกเขาทั้งหมดก็ได้ใช้ชีวิตอันมั่งคั่งอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข